สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ อี พี นี้เป็นอีกหนึ่ง อี พี ครับที่ยินดีนำเสนอมากครับ เป็นต้นไม้ที่โปรดปรานมากเลยครับตอนนี้เนาะคลั่งไคล้ในเขามากครับเพราะว่าตอนที่ได้มาได้มาต้นสักประมาณเนี้ยครับ ได้มาในราคาตอนนั้นก็ห้าร้อยนะครับ เป็นราคาที่ลงมาแล้วนะครับถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้นก็ราคาเป็นหลักพันเหมือนกันนะครับต้นแค่นี้เนาะหรือบางบางที่ช่วงสมัยแรงๆครับขายเป็นข้อเนี่ย ข้อละสี่ห้าร้อยเลยทีเดียวนะครับ เจ้าต้นนั้นก็คือ ลูกรักต้นนี้เลยครับ บอนนาไทยด่างต้นนี้เลย ผมได้มาผมจำไม่ได้ครับว่าเป็นลวดลายอะไรแต่ผมว่าน่าจะเป็นลายพาราโซนะครับเนาะแบ่งอ่าสวน ต้นไม้ที่ในตัวเมืองชัยนาทมาต้นตอนต้นเท่านี้ครับอย่างที่ผมบอกไปเนาะ ปัจจุบันก็ สูงเท่านี้เลยครับ จากกระถางขึ้นมาก็มีสักประมาณ อ่าเมตรเมตรเศษๆครับ ลวดลายเขาก็สวยสดงดงามแบบนี้เลยครับอันนี้คือใบล่าสุดเนาะ อ่าแล้วก็กำลังแทงหลอดใหม่แล้วครับอ่าเนี่ยดูลายเลยครับเห็นไหม สวยมากครับมีทั้งหมดสามสี่สามสีเลยครับในนี้ในใบเดียวเห็นไหมครับ มีเหลืองอ่ามีเขียวอ่อนเนาะเขียวเข้มเนาะแล้วก็ลายขาวลวดลายกระจายเต็มใบแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ด่างทุกใบครับนี่คือใบเก่าเห็นไหมครับ ใบเก่าครับที่กำลังจะโรยนะครับเนาะ นี่ก็คือใบเก่าครับ เห็นไหมครับ และนี่ก็คือใบเก่าเช่นกันครับ ยิ่งโต ยิ่งมีลวดลายที่มากขึ้นครับแล้วก็มีสีสันที่แปลกออกไปเยอะเลยครับปัจจุบันเขาก็ให้ลูกให้หลานมากมายเลยครับอ่ะตากล้องลงมาดูได้เลยครับ ก็ อย่างที่ทุกท่านทราบเนาะบอนนาไทยนะครับจะให้ลูกเป็นไหลแบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทำวงไว้ใน กระถางเขาแบบนี้เลยนะครับเนาะเอาวนไว้นะครับ วัสดุปลูกที่ผมเลี้ยง เริ่มต้นเลยผมใช้ดินใบก้ามปูครับ กับดินโคนต้นมะขามผสมกันนะครับแล้วก็ อ่าเขาเรียกอะไร กาบมะพร้าวสับครับ ปลูกเขาในน้ำแบบนี้เลยนะครับเนาะปัจจุบันก็ ให้ลูกจำนวนมากเลยครับวันนี้ เท่าที่เห็นนะครับก็มีต้นที่แทงยอดขึ้นมาแล้วก็ทั้งหมดสามต้นนะครับ วันนี้จะมาทำการแยกต้นลูกต้นนี้ครับต้นนี้เขาสามใบแล้วสามารถแยกได้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแยกและวิธีการปลูก ต้นลูกกันเลยครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูวิธีการชำข้อกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะตัดข้อไปชำด้วยเนาะจะได้มีจำนวนมากขึ้นนะครับไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ครับก่อนที่เราจะตัดเนาะเราก็มาดูความสวยงามของลูกเขาก่อนครับเดี๋ยววันนี้เราจะแยกต้นนี้นะครับเนาะ แล้วก็เพราะว่าต้นนี้ใหญ่สุดแล้วเนาะเป็นต้นแรกที่แทงยอดออกมานะครับและมาดูต้นนี้ครับ โอ้โหเป็นยังไงครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเรียกอ่าเรียกว่าลายพาราโซหรือเปล่านะครับถ้าใครรู้นะครับ หรือผมเรียกผิดนะครับรบกวนคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่า บอนนาลายแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าลายอะไรนะครับเนาะ ผมอาจจะเรียกผิดก็ได้นะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าผมซื้อมาในลายอะไรนะครับ ปัจจุบันเจ้าตัวนี้ครับสามารถแยกได้แล้วอย่างที่ผมว่าเนาะด่างลงก้านทุกต้นเลยครับ เห็นไหมเนี่ยลายลวดลายเขาเห็นไหมครับต้นนี้ใบสวยมากเลย ชื่นชอบมากเลยนะครับ นี่ก็เช่นกันนี่ก็อีกหนึ่งต้นครับ ลายชัดเจนมากครับ สวยมาก ส่วนเจ้าตัวนี้ก็มีลวดลายเช่นกันครับแต่ถือว่าน้อยเนาะแต่ก็ อนาคตครับพอเขาใหญ่ขึ้นเขาก็สามารถให้ลายได้มากขึ้นเช่นกันนะครับเนาะ มาเรามาแยกลูกกันเลยครับ เราก็จะรื้อเอารากเขาเอาต้นลูกเขาออกมาก่อนเนาะ อย่างแรกเราก็ต้องหาไหลเขาก่อนนะครับเนาะว่าเป็นไหลไหนนะครับ จะได้รื้อถูกอ๋อนี่เจอแล้ว ผมก็จะตัดต้นลูกเขาออกมาก่อน อืม เรียบร้อยครับ ข้อดีของการปลูกในน้ำครับก็คือการ แยกชำลูกที่ง่ายขึ้นครับ ลูกตอนนี้ก็ให้ไหลออกมาอีกแล้วครับเห็นไหม ให้ไหล เพิ่มออกมาแล้ว เราสามารถแยกได้เลยครับโดยที่รากไม่ช้ำเลยนะครับเนาะ แล้วต้นลูกเราก็จะ เอาพักไว้ก่อนนะครับ พักในน้ำไว้ แล้วเราก็จะมาไล่ดูไหลครับ ไหลเขาอยู่ไหนเอ่ย ไหลเขายาวมากครับแล้วก็เยอะมากตอนนี้เนาะ นี่อยู่นี่ ดูครับ วนอยู่ในกระถางนี่แหละ เจอแล้วครับเจอ สุดทางของเขาแล้ว ตัดนี่เลย อ่ะเดี๋ยวผมไล่ใบผมไล่ถูกไหมเนี่ย <laughs> อ๋อถูกแล้วครับ อ๋อ โอ้ยหัก หักดึงกิ่งเลย โอ้ลูก อยู่ไหนล่ะเนี่ย อ่ะต้นนี้นะ ค่อยๆไล่ครับ อ๋อเรียบร้อย นี่ก็คือปลายไหลของเขาอ่าข้อไหลของเขาครับ เขาก็สามารถแตกให้ลูกขึ้นมาจากตรงนี้ได้อีกครับเนาะ เนี่ยเขาแทงรากแล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งต้นนะครับ เราก็จะทำการตัดแล้วก็ไปชำครับตรงนี้ก็อีกหนึ่งต้นเนาะตามข้อเนี่ยเนาะเหมือนโคโลคาเซียเลยนะครับ ผมก็จะทำการตัดเอาข้อเขานะครับเนาะ นี่ตัดแล้วหนึ่งข้อ นี่ก็อีกหนึ่งข้อ นี่ก็อีกหนึ่งข้อ เมื่อกี่ข้อละสาม สองสามนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งข้อ สี่ นี่ก็อีกหนึ่งข้อครับนี่นี่นี่เห็นไหม กำลังจะแตก หน่อแตกรากขึ้นมาเลยครับ ห้า นี่ก็แทงรากออกมาแล้ว หก นี่ก็ได้หนึ่งข้อครับ เจ็ด แต่ข้อเสียของการชำข้อเนาะ ก็จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งครับคือเขาเจริญเติบโตได้ช้า กว่าไม้ยอดนะครับ เพราะว่าเขาต้องเริ่มใหม่ว่ากันง่ายๆเนาะแต่อย่างไม้ยอดเนี่ยเขาแทงออกมาจากแม่นะมีรากมี ยอดมีใบแล้วเนี่ยเนาะมันก็จะเจริญเติบโตได้ง่ายนะครับ ส่วนเจ้ากิ่งนี้ ผมทำหักครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการชำเขาทั้ง ทั้งก้านแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการชำเลยครับว่า วิธีการชำวันนี้ผมจะชำแบบไหนเนาะแล้วก็ต้นไม้ยอด ผมจะปลูกด้วยวัสดุปลูกอะไรและปลูกแบบไหนนะครับไปรับชมกันเลยครับ ครับผมขั้นตอนแรกผมก็จะมาทำการปลูกเจ้าต้นอ่าไม้ยอดเจ้าต้นนี้ก่อนนะครับเนาะวัสดุที่ใช้ครับก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือ ใบก้ามปู กับ ดินโคนต้นมะขามแบบนี้ครับ ผมจะใส่แบบไปแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็จะเอาเขาลงไปในกระถาง ง่ายๆครับ แบบนี้เลย จัดรากเขาให้ดีหน่อยแล้วกันนะครับเนาะ เราจะเอาดินโคนต้นมะขาม ใส่ลงไปนะครับ และ ดินใบกำปูใส่เติมให้เต็ม กระถาง เรียบร้อยครับส่วนวิธีการชำก็เช่นเคยครับ ถ้าท่านใดติดตามผมมานานเนาะก็จะรู้ว่าผมจะใช้วิธีนี้ครับคือการ เป็นการชำไม้สำหรับการปลูกในน้ำแทบทุกต้นเลยนะครับผมก็จะทำอย่างเงี้ยครับดู ใครไม่มีก็ใช้กระถางอ่าใช้ถ้วยใช้ชามหรืออะไรเก่าๆก็ได้ครับหรือเขาเรียกอะไรถาดพลาสติกก็ได้นะครับแต่อันเนี้ย ข้อดีของเขาก็คือเขาจะรักษาอุณหภูมิน้ำ ระหว่างวันได้ดีครับน้ำเขาจะเย็นอยู่ตลอดเวลานะครับเนาะไม่ว่าตั้งกลางแดด เขาก็จะรักษาอุณหภูมิน้ำได้ดีนะครับ และผมก็จะนำไปวางไว้ โดนแดดในช่วงเช้านะครับเนาะ ครับ หลังจากที่เราปลูกไม้ยอดเสร็จเราก็มาดูวิธีการชำเจ้าไม้ข้อต่างๆที่เราตัดมาแล้วกันเนาะเจ้ากิ่งนี้ที่หักครับก็ผมจะทำชำทั้งหักๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ วัสดุที่ใช้ ก็จะไม่มีอะไรเลยครับ นี่เลย ทราย ก่อสร้างเรานี่แหละครับ ใช้ในการชำเนาะ เจ้า ยอดที่หักหรือไหลที่หักมานี่ผมก็จะชำแบบนี้เลยนะครับ กดเขาลงไป เนาะ ข้อต่างๆ น้ำเยอะไปครับ โอเคนี่แหละประมาณนี้นะได้ครับ ส่วนข้อที่เราตัดนะครับ ผมก็จะนำลงมาวาง ลงไปในทรายแบบนี้เลยนะครับ โอ้ตัวข้อนี้ดูครับดูรากเขา ยาวมาก เจ้าบอนาเนี่ยสามารถปลูกได้ทั้งในดินปกตินะครับเนาะหรือปลูกในน้ำเหมือนผมเมื่อสักครู่ก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบการปลูกในน้ำมากกว่าครับเพราะว่าบอน ตามที่เราเห็นตามในธรรมชาติเนาะ เราจะเห็นตามคูน้ำตามร่องน้ำนะ นั่นคือวิถีธรรมชาติของเขานะครับเนาะผมก็จะใช้อิงวิถีธรรมชาติให้มากที่สุดครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการชำข้อ เจ้าบอนนาไทยลายพาไลโซนะครับเนาะส่วนเรื่องลายนะครับถ้าใครรู้หรือผมเรียกผิดอย่างไรนะครับเข้ามาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าจริงๆแล้วมันคือลายอะไรเนาะแต่ผมว่าน่าจะเป็นลายพาไลโซนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ใส่ถุงครับ อบนิดนึงเนาะเพื่อเร่งให้เขา แตกรากแตกต้นได้ไวขึ้นนะครับเนาะ หรือถ้า ใครมีฝา ก็สามารถใช้ฝาปิดได้เลยนะครับ แต่ฝาข้อเสียของฝาก็คือเราจะไม่สามารถเห็นภายในได้นะครับ เราต้องเปิดบ่อยๆเนาะผมก็ไม่ค่อยอยากเปิด บ่อยครับก็เลยใช้ถุงพลาสติกในการ ช่วยอบจะดีที่สุดครับ เราเห็นภายในได้ ได้เลยเนาะโดยที่ไม่ต้องเปิดฝาเขาออกมานะครับ นี่ เสร็จไปที่เรียบร้อยครับสำหรับการชำ เจ้า ไม้ยอดบอนนาไทยและการชำข้อที่เราตัดมาเนาะเป็นวิธีง่ายๆครับใครก็สามารถทำได้ครับเป็นวิธีที่พื้นบ้านที่สุดแล้ว ใครสนใจครับบอนนาไทยลายพาเลโซสวยๆแบบนี้ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมมีจำหน่ายเนาะ มีลวดลายสวยๆให้แบ่งปันครับผมในราคาเบาๆแน่นอนครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ